ซ่อมรถดูแลรถสวัสดีครับ ครับก็กลับมาพบกันอีก วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการลอกฟิล์มกระจกหลัง ว่าเราจะลอกยังไงก็คือลอกฟิล์มก็เพื่อที่จะติดฟิล์มใหม่นะครับแต่วันนี้ก็คือจะมานำเสนอเกี่ยวกับการลอกฟิล์มง่ายๆนะครับมาดูกันโอเคนะครับตามมาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านใน รถนะครับการลอกฟิล์มเราก็จะลอกจากด้านในเช่นเคยนะครับเพราะว่าเวลาเราติดเราก็ติดด้านในนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเอาสายไฟนะครับกระจกฝ้านะครับ สายไฟไล่ฝ้าตรงนี้นะครับออกก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับสังเกต ตรงนี้มันจะมีไฟไล่ฝ้าอยู่นะครับสายเป็นสายไฟ นะครับเราเดี๋ยวเราจะวิธีการออกนะครับเราจะสังเกตนะครับคือเราจะกด เราคือเราจะกดเข้าไปนะครับมันจะมีกระเดื่องตรงนี้นะครับเราจะกดเข้าไปเสร็จแล้วก็ดึงลงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้สองมือเดี๋ยวผมจะวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะคือเราจะกดเข้าไปเสร็จแล้วก็ดึงลงนะครับ ตรงนี้ผมจะกดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็ดึงลงนะครับจะออกง่ายๆแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะกดเข้าไปแล้วก็ดึงลงนะครับ ครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ ตอนนี้เราจะทำการอบฟิล์มเอาไว้ก่อนหลังจากนั้นเราก็ทำการลอกฟิล์มนะครับฟิล์มที่อยู่ตรงนี้ วิธีการอบนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำฉีดเหมือนเดิมนะครับอ่ะ เราก็จะใช้น้ำฉีดเอาไว้นะครับ อ่าฉีดเอาไว้เลย อ่าฉีดฉีดฉีด คือฉีดน้ำเอาไว้นะครับ อ่า อ่า เราฉีดเอาไว้เลยนะครับฉีดให้ชุ่มๆเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ พลาสติกนะครับคลุมเอาไว้ แล้วก็จะฉีดน้ำลงบนแผ่นพลาสติกด้วยนะครับ อ่าแล้วก็จะ ฉีดน้ำลงบนแผ่นพลาสติกตรงนี้เราก็จะฉีดอีกรอบนึงนะครับ ก็เพื่อให้มันชุ่มๆ อ่ะหลังจากนี้เราก็จะ ใช้แผ่นพลาสติกทาบเอาไว้นะครับ อ่าเป็นการอบ อบเลยนะครับเออ มันเหมือนมันเหมือนเราเราเราเป็นการหมักเอาไว้อะนะครับ หมักเอาไว้มันก็จะทำให้ ฟิล์มนะครับเวลาเราลอกฟิล์มก็จะลอกได้ง่ายขึ้น หมักฟิล์มเอาไว้ การอบก็คือการหมัก เราจะหมักหมักฟิล์มเอาไว้ เพื่อให้มันออกง่ายยิ่งขึ้นนะครับ คือการอบเนี่ยนะครับประโยชน์ของการอบก็จริงๆแล้วผมก็ได้พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับก็เพื่อให้ ฟิล์มมันลอกออกง่ายนะครับเป็นจุดประสงค์มีแค่นี้เองนะครับเราคือเราลอกฟิล์มออกง่ายถ้าหากว่าเราเราลองทดลองได้เลยนะครับถ้าหากว่าเราจู่ๆเราไปลอกเลยเนี่ยมันจะ อาจจะไม่ออกเลยนะครับคือถึงแม้ออกก็ออกยากมากแล้วเวลาดึงเนี่ยเวลาเราดึงฟิล์มออกมาเนี่ยมันก็จะขาดเป็นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนกับเราลอก เทปใสอะนะครับ เทปเทปใสที่เป็นม้วนๆอะใสๆอะนะครับเวลาเราฉีกใช่ไหมแล้วมันก็ ขาดเป็นเป็นเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างเงี้ยนะครับมันมันจะแบบเป็นแบบนั้นเลยดังนั้นแล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นพลาสติกดังนั้นแล้วเราอบเพื่อให้มันมีความ นุ่มนะครับพอมันนุ่มเสร็จมันก็จะเหมือนกับจะเหนียวอะนะครับเวลาเราดึงมันก็จะไม่ขาดนะครับแล้วมันก็จะออกมาเป็นคือเป็นผืนใหญ่เลยโดยเฉพาะด้านหลังตรงเนี้ยนะครับจะค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะว่ามันจะมี เส้นเส้นสายไฟไล่ฝ้าตรงเนี้ยนะครับสังเกตไหมครับมันจะมีเส้นสายไฟดังนั้นแล้วถ้าหากว่าเรา เราเอาออกยากหรือว่าเอาออกไม่ถูกวิธีมันก็จะทำให้เส้นสายไฟเนี่ยอาจจะขาดได้นะครับดังนั้นแล้วช่างที่เขาอยู่ในคือตามร้านอ่ะเขาก็จะรู้ดีว่าเส้นสายไฟตรงนี้สำคัญนะครับดังนั้นแล้วมันก็เอ่อมันก็มีวิธีนะครับในการออกเอาออก ดังนั้นแล้วทุกท่านที่หากว่าเราอยากจะทำการลอก ฟิล์มนะครับติดฟิล์มด้วยตนเองเราก็สามารถที่จะ เรียนรู้ได้นะครับ เรียนรู้ได้ อ่ะอันนี้นะครับเราก็จะ หมักฟิล์มเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ เวลาเวลาครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่เราอบฟิล์มแล้วนะครับจะ ออกเป็นไงบ้าง โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา กลับมาพบกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ ดูเวลาแล้วผ่านไปประมาณยี่สิบสี่นาทีโดยประมาณนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาลอกดูนะครับว่าใช้เวลาอบยี่สิบสี่นาทีเนี่ยนะครับจะออก ง่ายหรือว่าออกยากหรือว่ายังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลอกกัน เดี๋ยวเราก็จะเอาพลาสติกนะครับตรงนี้ออกก่อนนะครับ ที่เราอบไปเมื่อกี้ ก็เริ่มต้นเราจะลอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอ่าคือมัน คือ เดี๋ยวเราจะลองแกะๆตรงนี้ดูนะครับแกะตรงมุมๆนะครับ คืออันนี้ผมใช้แบบ นิ้วล้วนๆเลยนะครับ ก็ใช้เบื้องต้นแล้วก็ใช้หัวแม่มือลองแง่ๆดูก่อนว่าตรงไหนที่มันพอจะออกได้บ้างนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็ใช้นิ้วนะครับค่อยๆ แซะนะครับเสร็จแล้วก็ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะจับได้แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะครับคืออันนี้ผมทำมือเดียว ถ้าใช้สองมือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้สองมือนะครับ อ่ะ อ่ะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลอกออกมาเป็นให้ให้ให้เป็นผืนแบบนี้เลยนะครับเริ่มแรกอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันมีการขาดด้วยสังเกตไหมนะครับคือถ้าขาดแบบนี้ นะครับมันจะออกยากดังนั้นแล้วเราพยายามนะครับก็ต้องใช้ ก็จะพยายามดึงดึงให้ออกมาเป็นผืนแบบนี้ให้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ วาง กล้องเสร็จแล้วก็ใช้สองมือทำนะครับ ผมก็จะใช้น้ำนะครับในการฉีดเข้าไปด้วย เพื่อ ให้มันแบบ ออกง่ายขึ้นนะครับ ครับเราก็พยายามให้ออกมาเป็นผืนแบบนี้นะครับ ออกมาเป็นผืนใหญ่แบบนี้นะครับ แต่แต่เมื่อกี้นะครับด้านด้านด้านซ้ายจะมีขาดนิดนึงนะครับตรงนี้ นะครับสังเกตนะครับจะมีขาดนิดนึงดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมต้องแค่ออกอีกทีนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตัวนี้เอาตอนนี้ออกก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ฟิล์มจะมีความนุ่มละนะครับแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นดังนั้นแล้วก็จะออกง่ายแบบนี้นะครับเราก็ค่อยๆดึงนะครับคืออันนี้ผมใช้มือเดียวนะ นะครับดึงเพราะว่าอีกมืออีกข้างหนึ่งผมถือกล้องเอาไว้นะครับ ยิ่งเราใช้สองมือนะครับก็จะออกง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เรา จับสองมือ อ่ะ ตอนนี้ฟิล์มก็ออกมาเป็นผืนแบบนี้เลยนะครับ คือเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเนี่ยจะง่ายนะครับถ้าหากว่าเรา ให้ออกมาเป็นผืนแบบนี้ อ่าตรงนี้ขาดนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ค่อยๆดึงนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้ก็เหลือตรงมุมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองใช้มือขูดๆดู ตอนนี้ฟิล์มยังนุ่มอยู่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งอบเสร็จนะครับ มันก็จะมีความนุ่ม ดังนั้นแล้วเราก็คือต้องรีบทำตอนนี้นะครับ อ่า ก็จะเหลือตรงนี้นะครับอ่า อ่า แล้วก็เช็คดูนะครับ รายละเอียดอีกทีนึงนะครับว่าตรงไหนมันยัง เหลือๆอยู่นะครับ ครับตอนนี้ผมจะใช้ น้ำยาลอกกาวนะครับก็ไล่ลอกกาวเป็นการทำความสะอาดนะครับส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะนะครับแต่เราก็จะเป็นการทำความสะอาดแบบให้มัน เงาเงาอีกทีนึงนะครับก็คือเป็นการ ดูเป็นการไล่คราบกาวต่างๆที่มันยังหลงหลง เหลือๆอยู่นะครับเราก็จะ ใช้น้ำยาลอกกาวตรงนี้ฉีดนะครับ เราก็จะดูนะครับ ตรงไหนที่ยังพอมีน้ำยา เราก็จะดูว่าบริเวณไหนที่ยังมี กาวหลงเหลืออยู่ ก็ใช้น้ำยา ไล่ฉีดได้เลยนะครับ น้ำยาตัวนี้ค่อนข้างจะกลิ่นฉุน <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ในรถ ฉีดน้ำยาใส่ก็เลยแบบเข้าจมูกนิดนึงนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็จะแซะๆนิดนึง เป็นการ ไล่ดูคราบกาวอีกทีนึงนะครับแต่จริงแล้วคราบกาวมันก็จะไม่ไม่ค่อยเหลือแล้วล่ะนะครับแต่อาจจะมียังแบบติดติดหลงเหลืองหลงหลงเหลือๆอยู่บ้าง แล้วก็ ใช้ตัวนี้ในการ ไล่ทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้เราขูดแรงได้นะครับตอนนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าสายไฟนะครับเขาแบบฝังเอาไว้ลึกนะครับก็ ไม่ไม่เป็นอะไรนะครับ เราก็ขูดขูดอย่างนี้ได้เลย ดูว่าตรงไหนยังมี คราบกาวอยู่นะครับเราก็ ไล่ขัดขัด น้ำยา ล้างคราบกาวเนี่ยนะครับผมก็จะใช้เป็นบาง ช่วงเท่านั้นเองที่ มีคราบกาวหลงเหลืออยู่นะครับแต่ถ้าเป็นบานบานเล็กๆนะครับบานเล็กๆแบบนี้ กระจกข้าง ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับหน้าต่างข้างผมก็ไม่ได้ใช้ แต่นี้ก็คือ อ่ามันจะมีสายไฟดังนั้นแล้วคราบกาวอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างผมก็เลยใช้น้ำยา ขจัดคราบกาวนะครับขจัด ลอกคราบกาว น้ำยาลอกคราบกาวฉีดนิดนึง ทีนี้เราก็ใช้ผ้าเช็ด เช็ดดูนะครับ คือน้ำยาลอกคราบกาวเนี่ยนะครับยี่ห้อที่ดีนะครับที่ผมเคยใช้นะก็คืออของ สาม เอ็ม นะครับ ของ สาม เอ็ม รู้สึกว่าจะโอเคนะครับแบบ แต่แต่ก็ราคาสูงนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถที่จะขจัดได้ได้ดีพอสมควร แต่วันนี้ผมไม่ได้ใช้ สาม เอ็ม นะครับ อันนี้ผมก็ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ <laughs> จากแนวภาษาจีนนิดนึงนะครับก็ซื้อมาในจากร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่ะก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า น่าจะได้ประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็มาสาธิตการ ลอกฟิล์มเก่านะครับ แต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้สังเกตมืดๆนะอันนี้คือผมติดฟิล์มไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังเหลือฝั่งนี้ที่กำลังเพิ่งมาลอกฟิล์มเก่าออกนะครับวันนี้ก็มาสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกันว่าการลอกฟิล์มที่ว่ายากๆลอกกันยังไงนะครับก็ เพื่อนๆ ชม การลอก ฟิล์มไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปต่อยอดในการลอกฟิล์มของตนเองได้ที่บ้านก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับลองไปทำดู โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะจากลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆสาระดีๆก็จะมาให้เพื่อนๆรับชมกันขอบคุณครับสวัสดีครับ